กอเข้าคือเป็นมุนๆ
เอาแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ติงบ่หยังครับพอเขาอยู่ครับ
มันยั่ง เกี่ยวก่อเข้าครับพี่น้อง
ฮึบฮึบฮึบ
มันน้อยดีแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮึบ บรรยากาศทงไฮทงหน้าครับผม ฝนตกแล้วครับพี่น้องฝนรินแล้วครับ
พี่น้องยามทุ่มละมดละ
นี่นะครับปลาคอครับ
โอ้ ยังอยู่ละพี่น้องฮีดิ
ครับตัวงามอยู่ครับคุณอ่ะ
ฮะบาท
นี่มาแล้ว นี่ครับเป็นนี่ไหมเป็นการเล่นน้ำดี
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมอ้อมมาหาเสื้อเบ็ดครับพี่น้อง เสื้อเบ็ดเหยื่อปลาหมึกครับ แดดแอมแซมยามมื้อเช้าบ้าลองมือกันนะเสื้อยามมื้อเช้าลองมือกันนะก็สายเติบแล้วครับประมาณสามโมงกว่าละ นี่ครับ เหยื่อปลาหมึกครับพี่น้อง กำลังเกาะเสเบ็ด ฮะว่าแล้วก็ละเสิร์เริ่มจากแถวนี้แหละครับพี่น้อง ตามทุ่งให้ทุ่งนานี่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงกว่าจะเข้าสี่โมงแล้วครับ เสือยามยามกลางเย็นมันก็น่าสนอ หาพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ฉันหยอดลงแถวนี้แหละครับ มื่อนี้มีที่ไส่เบ็ดไม้ลำปอครับ ไส่เบ็ดขันครับ เข้าจะสั้นจังหน่อยครับพี่น้อง เสือสีต่ำๆลงไปเอา ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อน้อยเสือต่อเด้อครับ บางท่านคือแดดดีอยู่แบบนี้คือสีบดๆเข้ามาเอ้าก็ดีคือเดี๋ยวละจะมีฮ้อนครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องเยอะก็ได้ ฝันเป็นชิ้นๆเป็นตอนประมาณนี้แหละครับ ประมาณเส้นคูณเส้นนี่แหละครับปลาหมึกแห้งครับพี่น้อง เบ็ดก็ประมาณหกสิบกว่าครับ ป่านนี้พ่อน้อยกันละไปหาเลาะเสือกันเด้อครับพี่น้องแล้วจังละยามเพื่อเบิ่งครับ เบิ่งกันเลย
<laughs>
กินเกม
บอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม
ผู้ใดอยากสตรอเบอรี่
กำลังว่าจะพาลูกเขยเอาไปยามเบ็ดครับ
เอาขี้ดินมา
เสื้อไว้ก็แต่มื้อเย็นนี่เด้ กำลังเตรียมหมู เนื้อปลาหมึกครับ
เป็นนั่งแบบ
แต่ว่า ตอนนี้ก็ละสี่โมงแรงแล้วละเราเอาไปยามแล้วครับพี่น้องบ้าน
จังโมงเหรอใจ
สี่โมงกว่าๆแล้วครับ
สี่โมง
โอ้ได้การสั่นไป
คิดว่า
จังน้อยเฮา
อ่ะมันมันด้วยจ้ะ
อันนี้ โชว์โต๊ะนั่งสตรอเบอรี่ไม่ไส้ครับผม
โอ้กินตำบักหุ่งไหมค่ะ
<laughs> บรรยากาศดีๆ
ลูกหลานแซวแซว
ใส่ ม่วงดอกม่วงดอกไม้ค่ะ
รีวิว
มันมันเด้อแต่
ครับบรรยากาศดีๆครับผม
บักสตรอเบอรี่คือบ่เซิงกันไป
เออได้การอีหลีครับนี่ครับ
หาตำบักหุ่งมากิน
<laughs>
ไอ้อินว่า กิน
มาหอดอันหนองกุดกวางแล้วครับ พี่น้องครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เมฆกำลังสิก่อโต เป็นก้อนครับฟังทางนี้ครับ
เป็นแต่ได้อยู่ได้กินแต่พี่น้องเยอะกับมีรอนมึงเนี่ย
<laughs> โอ้บ่หลอนนะ
ลางนั้นก็มีรอนได้พอเหลียวเบิ่งนะเยอะเขามามา
ปกติเนี่ยปลาหมึกนี่จะร่อนง่ายมากเลยครับ
คือบ่เนาะแต่ดอก
ลุ่นลุ่นลุ่นครับพี่น้องครับ ก่อนหน้านี้ก็มาใส่อยู่แถวๆนี่แหละครับพ่อน้อยใส่ไว้มายามกับพ่อน้อยก็
เบิ่งเนี่ยเยอะฮอดมีรอนครับพี่น้องปลาหมึกจังห้อยต้องตอนคือเก่าอยู่ รุ่นต่อไปครับ
บรรยากาศทงไฮทงหน้าครับผม เสียงเขียดเสียงนี่ห้อง ในการในการครับ เอาแล้วดีครับพ่อครับ
เออเราได้พี่น้องบาน
<laughs> เมื่อกี้เปิดกล้องมาทันครับ
ไม่มันตายแล้วบ่ลูก
อู้
ดำคือลืออยู่นะ
มึงครับพี่น้องครับผม เกี่ยวกอเขา
คือมีติงมีหนิงพ่อมันตายแล้วได้นี่
นิ่งๆแต่ว่ากระตายยัง อือเรียบร้อย
โอ้ตายอีหลีได้ลูก เดี๋ยวลูกไปปลดหน่อยนะ
ปลาคอใส่งามๆเลยครับนี่ โอ้
โอ้ตายเสยว่ะ นั่นมาหยามโพดบ่
ใส่ไว้สี่โมงเช้าครับผม ยามสี่โมงแลงครับ สิบชั่วโมง
ตายโคโล
นี่
<laughs> ยังไข่มันมีเน่า
<laughs> มาแล้วครับแต้มแรก
ปลาคอดำ
ปลาคอดำเป็นน้ำสีน้ำเนาะครับพอเนาะปลานี่
แม่นลูกน้ำใส
น้ำใสใจจริง
น้ำใสตัวปลาก็เลยดำ
โอ้ให้ปูเล่า
ได้ตัวหนึ่งปูเอ้ย อ่าปลาคอ สมักกล้วยนี่ละ
<laughs>
โอ้ยคือเป็นตะอ่อน
อยู่เลิกดีครับพ่อเดี๋ยวให้พ่อน้อย
ก็มีเลิกนี่เด้ได้ ตายคอรอพี่น้องเลย ไข่ตัวว่ามีเน่า ตัวหนึ่งแล้ว
มาแล้วครับผม
ยามมาเป็นสิบหลางแล้วเด้นี่ เอาลุ้นต่อเด้อครับบาทนี้
นี่ครับยามมาแถวป่าอ้อยครับผม โอ้ป่าอ้อยเพิ่นงามอีหลีครับ
เป็นเศร้ากว่าหลางแล้วพี่น้องเธอก็เห็นเท่าปลาคอตัวเดียวแล้ว
ปลาคอตายตัวหนึ่งครับผม โบบะไอ้จักหลังนี่นะพี่น้อง
มันเป็นบรรยากาศมันมีแดดบ่พี่น้องเห็นไหมเนี่ยก็มีค่อยร้อนเด้
สูตรป้าน้อยบอกว่าแบบคันใส่เหยื่อปลาหมึกนี่ต้องเป็นแดดแบบเปรี้ยงๆใส่ตอนเช้ายาม
แดดแซมๆจังไง
จักน้อยหนึ่งก็ไปยามเป็นบ่ครับผม
เรียกว่าปลาก็มีบอนครับพี่น้องมันเป็นเงียบๆนิ่งๆเอาเลยแหละ ธรรมดามันบอนกุบกับกุบกับเงียบ
แม่นหยังนะครับพ่อ
บ่เข้าคือเป็นมุนๆมันยั่งบ่ล่ะพี่น้อง
เอาแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่จริงบ่หยังครับ โอ้ มุมไหนครับ เดี๋ยว
พ่อว่ายันมีหยังมันเงียบแต่มาคือแล้วก็ได้
กล้องขอ กล้องขอไปก่อนครับโอ้ยยัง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 ครับพ่อนี่นี่นี่โอ้หัวดำๆนี่ครับ
หยังอยู่นี่เนาะ
นี่ครับผม
ติงแล้วติงแล้วพี่น้อง
เป็นๆเลยครับผม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
มาหากินตื่นๆตัวนี่ โอเค
มาแล้วมาแล้วครับผม
ไปได้คอยปลดมา เกี่ยว
ของกอเขาอยู่ครับ
เกี่ยวก่อเขาครับพี่น้อง
ปลาคอผมปลาคอปลาคอ ฮึบ
โอ้
ฮึบฮึบ
มันเมื่อยดีแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮึบ
โอ้ย
บ่ดิ้นบ่หยังเลย
<laughs>
บ่ทำการแสดงเลยปลาคอนี่ บ่ บ่ออกบ่แอบเมื่อยเลย
ปลาข้อน้อยพวกงามๆนี่ละพี่น้องนี่มันปลาใหญ่ดอก นะ มันมาดินทางโคกเมื่อยดินแล้ว ขั้นเบ็ดนี่มันเออมันฮักกันแต่ตอนซื้ออยู่แล้วน้ำยัง มาสูฮักก็เสร็จแล้วเราไม่อยู่พี่น้อง
อืม
ตัดสินใจฮักเสร็จแล้วยังมีตาย
ห้าสิบ
นี่ เพราะว่าว่าเราไม่อยู่ครับเพราะว่าคันเบ็ดนี่มันสองปีแล้วครับ
สองปีป้าสองปีบ่ครับพ่อ
คุ้ม สองปีแล้วเด้แต่พอเอ็กเซอร์มานี่
ครับ
เบ็ดเป็น
หางออกก็ดีขึ้นครับพามันถือตัวใหญ่
มันเมื่อสภาพ
มันจังสิบ่ได้เสียดาย
หาไปเจอบักกิโลมีอยู่ได้สำนี่หาดปุดเราเลย
อุ้ยว่าอู้อู้เบ็ดหักนี่
เอารุ่นต่อได้ครับพี่น้องบาทนี่
ส่วนต่อครับผมพูดแล้วครับยาวมาตั้งแต่สวนน้องกุดกวางครับอ้อมมาอ้อมมาไปเรื่อยๆครับผม เบ็ดหกสิบกว่าหลังครับยิงปลาหมึกครับผม ต้นนี้ยังนี่ครับพ่อครับ
ต้นไม่ถมลูกนี่นะ
ไม่ทม
เอออันนี้ก็ห้างมดนี่มดดับ สูตรแตะยาวเลยพุ่น
โอ้
<laughs> กันมดถึงมด
ของเทียกากิเลน โอ้
ต้นไม่ถม
ย
หลังนี้ก็มีที่กับพี่น้องเอ้ย
เสียงฟ้าห้องครับ
มีฮอดมีร้อนหลัง ฟ้ากับห้อง ตกกับตกเด้อ ตกแห้งเลย
<laughs> ฝนตกแล้วครับพี่น้องฝนลิ่นแล้วครับ
นี่พี่น้องยามทุ่มละมดล่ะเดี๋ยวก็ได้ปลาสองตัว
หกสิบหลัง
แล้วได้แล้วแดงเธอบ่อน
ตอน หกสิบเจ็ดสิบกว่าหลัง โอ้เป็นคลิปเป็นยังไงครับบ่เนาะมื้อนี้ครับผม
ขึ้นต่อสักทีนึงตรงนี้มีที่เสือเสือฝั่งนี้
นี่ครับมองหันแล้วครับย่างอ้อมมาหอดไกลแล้วครับนี่ฮอดนี่ ไม่ยังล่ะครับพ่อ
คือน้ำคุณเถอะลูก
เอาแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ตีบ่หยังครับผม
ยังบ่เนาะพี่น้อง
เห็นบ่ครับพ่อ
เห็นแต่น้ำคุณนี่เละอยู่ เกี่ยวก่อเขาผมเด้
อุ้ยน้ำคุณป๊าดน้ำคุณใหม่ๆเลยครับนี่ เอาแล้วพี่น้อง
มันหลุดแล้ววะลูกขึ้นมิดสมอยอยู่
ให้อยู่ให้เห็นเด้อ ป๊าดน้ำคุณบักคัก
เดี๋ยวคำเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
น้ำคุณบักคัก บัว เฮ้ยไหนที่พ่อเห็นแล้วครับปลาคอครับ
ฮะ โอ้ ยังอยู่ละพี่น้องฮีเด้
ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เออ
โอ้คือเกี่ยวคักเถอะล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ทุดหญ้าไม่ได้มันทุดเข้าได้พี่น้องทุดหญ้า
นี่
หญ้าอ้อมก่อเข้า
<laughs> มาแล้วมาแล้ว เป็นเป็นแล้ว
ต้องด้วยความระมัดระวัง
เป็นแล้วอู้หูอู้หูอู้
ฮะบาดนะ
<laughs> นี
โอ้โห
่มาแล้ว
ลูดเสียด้วยล่ะโอ้ตัวนี้งามเว้ย
เอ้ยเต็ม
คอขาวตัวนี้น้ำขุน
ดินจนแบบนั้น
โอ้ช่วงแห่งเตะเมื่อไรยิบเมื่อไรก็ได้แต่ลืม
<laughs> แม่ยังบ่ทันได้เย็บให้ติครับบ่
โอ้ ลืมข้าวลืมข้าวพี่น้องขอโทษ <laughs> ใครอยู่แข้งแข้งข้างอยู่ละ
<laughs> เอายืนยืนเอาก็ได้ครับ <laughs>
เออ
โอ้
นี่เราเลยยังเรามีตายลูก
บรรยากาศเลย
เอาเข้าทางอันนี้แล้วเนาะ
เอาเขาทั้งนี่แล้วก็เบ็ดลากครับ
คือตะเก่าแล้วเนาะ เราเข้าถึงสายเบ็ดเลยได้ครับพี่น้อง ขัดพดนี่มันละตายมันละขังมีได้ครับ
แต้มสามครับแต้มสาม ปล่อยเบ็ดลาก <laughs> เป็นหางไป
ย่างต่อย่างต่อบาดนี้
ครับผม ลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกันครับผม ไก่แล้วไก่แล้ว
สามตัวแล้วเว้ย
<laughs>
โอ้หอยมันละมีได้ปน
ครับ
ไปมากเลยพอได้อยู่หรือมา
ไปพ่นในเจลอยู่ครับสามตัว
หลังนี้มีชื่อพี่น้องเลย นิ่ง
หลังนี้คือเป็นกรงของน้องยังสี่ครับผม อยู่ท้ายกันมาจักหน่อยหนึ่งครับ
เพราะว่า มันรูดแล้วได้เป็นแนวนี้ เกี่ยวยาลูกอุ้มนี่ มันคือเป็นมุนปุยน่ะนั่นลูก
ยังว่าพอ
หอยกินเนี่ยน่ะเนาะ
เมียนครับคิดว่าถือโอ้ยมุนหมด
เรียบร้อยพี่น้อง
เห็นแต่หัวโอ้
หอยกินพี่น้องเอ้ยมีแม่นปลาเลยกินเด้
ปาด damage ของหอยไหมครับ
โอ้
เหลือแต่หัวครับผม
เหลือแต่โหคอรอพี่น้องเอ้ยฮะนะ
<laughs> ปวดหัวที่ไปกินต่อโหลดเอา
เอ้า
พวกกระเทือน
แล้วหอยกินสิ หอยก็เยอะป่า ปลาข้อน้อยดอกครับพี่น้อง เกี่ยวยาใส่อย่างผัก อ่าฝนจะพอแห้งเด้อมันละหนาว
<laughs>
มีใดครับหลังนี่หอยกิน ปลาคอซ้ำปูมือนี่ละ
หอยกิน กินปล่อยหอยกิน
ถ้ารุ่นหลังนาเด้อครับพี่น้อง
เป็นไงครับพ่อทางพุ่น
ทางนี้ก็มีทื่อครับพี่น้องที่หลังนี่ก็ได้
<laughs> ทางนี้พอใส่มาหลายลายหลังอยู่บ่ครับ
ยังเหลือหลังนึงอยู่แก่พุ่นละลูก
อ๋อ
คือไปนี่สองสามสี่หลังมีทื่อ
อันนี้เขาเขาเอิ้นว่าหนองแค้นอยู่บ่นี่ครับ
สองหลัง อันนี้น้องอันตัวลูก
หนองอัน
เออหน้าอันเอาตึง
อืม
หน้าอันไม่ใช่คุณรูปรอยละ
ครับ
<laughs>
เห็นเห็นหมองแบบเขาตาเล่นเนาะ
น้องน้องแค้นทัดไปนั่นลูก
ครับ
ฝากฝากต้นไม้ใหญ่ไป
อ๋อนี่เป็นหนองอัน
น้องอันแล้วก็น้องแค้นน้องแค้นแล้วก็น้องย่างต่อเนื่องไป
หนองแค้นหนองย่างโอ้เป็นซื้อเป็นนั่นไป
ตรงให้ตรงไหนโอ้เขา เอาเตือนงามเลย เขาลองทับ
นี่ไหมครับเป็นนี่ไหมเป็นตาเล่นน้ำดี ไม่ยังครับพอคือส่ง จอบจอบครับ
โอ้ชื่อน้ำคุณคุณลูก
เอาแล้วเอาแล้วให้อยู่นี่เด้อ คือบ่ติงบ่หยังครับ
จังหวะ
เปิดเบิ่ง
ขึ้นนิ่งเถอะละ
โอ้ขั้นเบ็ดลงไปใน
ขั้นเบ็ดผัดโหจมจม เดี๋ยวถอดกันเด้อ
ใส่แล้วครับ
รูดแล้วล่ะมาเนี่ยคือมีเห็นไปเลยนี่
โอ้นี่ดีโอ้ปลาคอน้อย
ยังอยู่เลยโอ้มันคือมี คือมีตีงว่าปลา
โอ้เมื่อย
แสดงว่ามัน
โอ้ปลาโอ้ตัวงามตัวงามพี่น้องตัวงามเลย
มันถือแต่เงินนี่นอนนี่ แสดงว่ามันถือแต่เงินนี่
เมื่อยดินนี่เนาะครับนี่ โอ้เอา เอาเอาเอา
ปึ๊บปึ๊บ
มาเฮ้ยในการในการครับผม
นี่ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ระยะเท่าถึงคันเบ็ดคือเก่าแล้วครับ ฮะมีท่านได้พร้อมเบ็ดกินมันก็ยังมีตายครับพี่น้อง คันปดนี่ตายโดยได้ปลากินเนี่ยปลาหมึกมันกินเลิกครับ
มันนี่คอยแบบ
พี่น้องตัวปลา เอาหมงแล้วได้ปลา สามสี่ตัวนี้บ่ลูก
สองหลังนะครับผม สองหางสแมนครับสี่ตัวนี้
วันนี้ยังโซนพุ่นประมาณสิบกว่าหลังละ
ไก่เมื่อแล้วครับ
ก็จะเบิดละไป
พูดนะครับยามว่าขอบเขตก็คือปูดออกมาทางพุ่นออกมาทางพุ่นออกมาพุ่น ออกมาหนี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 ครับกระดิบไปหนองกุดกว้าง พอพอพอลองว่าประวัติของเขาห้องหนีเนี่ยนะครับพ่อครับ
โอ้ เขาเฮอนี่บอกพี่น้องถามเอาเติ้งเล่าว่ามีได้ว่านมีได้เผือได้ครับพี่น้อง
เออ
ข้าแต่ข้าวเกี่ยวเข้าคนละเกี่ยวเข้าแต่ปีกายมากมันล่น
<laughs> ครับ
มันละเกิดขึ้นงามบัดนี้บัดนี้ พอดีมาพบเรา มาตัดเอาเติงเรามาตัด
ครับ
ตัดแล้วปุ้งขึ้นไม่หรอโอ้จบพี่น้องเลย
โอ้งามเนาะครับเนาะ
ได้การเลยนะ
แบบเขาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนี่พี่น้องเบิ่งเอา
ยอดเลย มีไม่ได้ลงทุนหลายอันนี้นะ
ดำทีเดียวได้กินข้าวสองปีครับผมเออหาไซได้ครับเบิ่งเอาเลยครับเบิ่งเนี่ย
แน่นอนแน่นอน เห็นตอนเรามาตัดอยู่ห้วย บัดมาเบิ่งมือนี่เลยจบขนาด
จบอีหลีครับ
โอ้ได้การเอาเติงไงคักอยู่
แต่ห้องนี้ห้องเดียวบ่ครับพ่อ
แม้นเท่าเฮอเดียวนี่ละ
โอ
อัน้ทางนี้เพิ่นดำเอานี่
ครับ
ไทยดำดำก็งามนี่โอ้งามคู่เฮอเลยได้เขา หน้าพญาพุทธลูกงาม
มันกับหน้าหน้าหน้าหลุมนะครับเนาะ
เรามีฝายชะลอน้ำย่างคักคนนี้ทางถึง
ยามไก่เขามาน้องกุดกวางแล้วครับบ่
ก็จะเบิดแล้วได้พี่น้องเลยยัง
มีอาการอย่างเลยครับ
ว่ามันยังสามสี่หลังนี่ละ
นิ่งครับเพราะ
เงียบไปแล้ว
พอเราบอกว่าแถวนี้แหละเป็นแต่กินกบหมูกับว่าอีหยัง
เพราะว่าป่ามันบอนอยู่เฮือนี่เฮือซ้ายมือนี่มันเป็นตะที่ แต่ว่าสื่อที่ที่หรอ มันไปเนี่ยเด้อป่า
ไปครับลงไปลุ้นกันครับผมสองหลังสุดท้ายท้ายสุด
หลังยังอยู่หันพี่น้องแล้วก็หลังอยู่ทางนี้เดี๋ยวยามหลังที่ก่อน
เดี๋ยวดำไปหลังฟังทางผีกันเลยครับ
เออไป ย่างไปห้างก็เห็นดอกลูก
ลื่นครับลื่น โอ้โหนิ่งครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ปิดกล่องก่อนครับจะเสียวได้
หมดแล้วได้พี่น้องบาทนี่ได้ปลาสี่โตครับ ปลาได้ยังไงล้างเบ็ด
เบิ่งผลงานก่อนครับผม เป็นสองตัว ตายสอง
ตายสองตัวบ่
สี่คือสามคือห้าบุครับ
โอ้ยสามสี่ตัวแล้วมั้งลูก
แม่นบ่ครับ
หลังนึงหักขันหลังนึงตาย
นี่ครับผลงานครับ
เดี๋ยวเด้อ ตายตัวนึงยังสาม
สี่ตัว เบิ่งครับผม
นี่แหละครับผลงานที่ได้ก็ได้
ในการในการนี้ครับ
ได้ปลาสี่ตัวได้ต้มน้อยนึงครับ พอแล้วแรงอยู่แล้วครับพี่น้องเอามายาเบ็ดกับลูกเขยแรงนี่ก็ได้ เสือเบ็ดปักหลายเติบได้ครับหกสิบกว่าหลังครับ ถือว่ามีกระดอครับมื้อนี้แต่ก็พอได้อยู่ได้กินครับ
นกกระดอง ครับ
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมมายามเบ็ดกับลูกเขยครับ ได้ปลาสี่ตัวครับเหยื่อปลาหมึกครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับพี่น้อง
ฝนกระตกลิ่นครับพี่น้อง
ตัวลิ้นแซมแซะแซมแซะ
ใครอยู่มีตกแหง
ขอบคุณครับพี่น้องครับ
กลับบ้านเด้อครับพี่น้องบ้านนี้